ขณะนี้ลูกค้ารายแรกของเราได้มาดูรถเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่รถของเรา ลงจากเทรลเลอร์มาเมื่อเช้านี้ รีบรีบมาดูกันนิดนึงนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอครับรถมาใหม่ของเรา ลงมาเมื่อเช้านี้มีทั้งหมดกี่คันครับคุณอาม
รอบนี้มีทั้งหมด 8 คันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ รอบนี้จะมี Toyota Altis ทั้งหมด 4 คันนะครับ เป็นปีคันแรกจะเป็นปี 2015 ครับ เครื่องยนต์ 1.6 G เกียร์ออโต้ครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ 98,000 ครับ ส่วนอีก 3 คันจะเป็น Toyota Altis เหมือนกันครับ เครื่องยนต์ 1.6 G เหมือนกันเกียร์ออโต้ แต่จะเป็นปี 2016 ครับ เลขไมล์3คันนี้จะอยู่ที่ 100,000 ประมาณ 100,000 กิโลครับ กิโลเมตรครับ สภาพพร้อมใช้งานทุกคันเลยนะครับ ส่วนอีก 4 คันเดี๋ยวให้พี่โน้ตแนะนำนะครับ
ครับผมต่อไปจะเป็นน้องเล็กของเราแล้วครับผมเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1.2 เป็นBRIO AMAZE นะครับผมเกียร์ automatic นะครับ ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 30,000นะฮะไมล์น้อยนะครับคันนี้ต่อมาCRV นะครับผม 4 wheel full time นะครับผมเครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมเกียร์ automatic นะครับคันนี้เหมือนกัน ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 30,000นะครับสีขาวคันนี้เป็น PRERUNNER นะครับผมเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลนะครับผม smart cab นะฮะ cab เปิดได้ ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ50,000นะครับ ต่อไปคันสุดท้ายของเราวันนี้ก็คือRevo เหมือนกันนะครับผม Double Cab นะครับผมเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับผม4 wheel full time ช่วงท้าย diff lock
ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับ ตามแผนที่ที่ขึ้นอยู่ข้างบนได้เลยนะครับ
ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม Line Official ของเราฝั่งนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
และติดตามเพจของเรา asap select เชียงใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขณะนี้ลูกค้ารายแรกของเราได้มาดูรถเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่รถของเรา ลงจากเทรลเลอร์มาเมื่อเช้านี้นะครับผม รีบรีบรีบมาดูกันนิดนึงนะครับผมเพราะว่ารถของเรามีแค่ 8 คันนะครับผมไม่ใช่ 8 คันดิ รถของเรามีเยอะมาก
รถของเรามาใหม่แค่8 คัน
อ๋อ เหมือนอับดุลเลย ไม่ต้องมีคัน8คันไปก่อน
สำหรับลูกค้า